ดุอาที่ว่าเนี่ยพี่น้องง่ายๆเลยอัลลอฮุมมะอินนีอาอูซุบิกะมินัลฮัมมิวัลฮะซะนีอัลลอฮุมมะโอ้พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินนีข้าพระองค์เนี่ย
แนะนำ อืม
ขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์
อืม
มินัลฮัมมิคำว่าฮัมแปลว่าความ กลัวในสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
อืม
เพราะเราไม่รู้ว่าอนาคต จะเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้างถูกไหม กลัวในเรื่องของหนี้สินกลัวในเรื่องของลูกหลานกลัวในเรื่องของ สุขภาพ
อืม
นะครับเป็นสิ่งที่เราเราต้องกลัว นะครับรวมถึงการกลัวในวันที่เราจะต้องกลับไปพบกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ขึ้นทันไหมเนี่ย นะฮูวะตะอาลาอืม
วัลฮะซานีคำว่าวัลฮะซันก็คือ ความ ท้อแท้จากสิ่งที่ผ่านมาแล้วในอดีตบางคนเนี่ยนะครับในอดีตพบกับความผิดหวัง
อืม อืม
พบกับการสูญเสียและก็จมปลักอยู่กับความผิดหวังและการสูญเสีย
คือ move on ไม่ได้
นะ move on ไม่ได้ก็อยู่ในสภาพของ ให้เราขอดุอานะครับขอขอต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์ได้ทรงคุ้มครองเราจาก ความกังวลนะครับความกลัวในอนาคต นะครับและก็ ลืมความผิดหวังในอดีต
อืม
เพราะถามว่าสิ่งที่ผ่านมาแล้วเนี่ยมันกลับไปแก้ไขได้ไหมมุสตาฟา
ไม่ได้
ไม่ได้นะครับ วัลอาญซิวัลกะซัลนะครับวัลอาญัสอาญัสแปลว่า ความไร้ความสามารถก็คือ พูดง่ายๆว่า บางคนเนี่ยคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยคือจะกลัวไปหมดเลยกลัวว่าจะทำไม่ได้อันนี้ก็ฉันก็ทำไม่ได้อันนั้นฉันก็ทำไม่ได้
อืม
คือเนี่ยนบีก็เลยสอนให้เราขอนะครับขอให้พ้นจากความกลัว ในความไร้ความสามารถ วันกะซัลนะครับในเรื่องของความเกลียดค้านนะคนที่ขี้เกียจมันเพราะคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยมันไม่อยากทำอะไรมุสตาฟา
อืมอยากอยู่เฉยๆอืม
อยากที่จะนอนเคยเป็นเหรอ พูดมันเคยเลย
เป็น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 จาน
นะ
เป็น
วัลกะซัลนะครับวัลบุคลีวัลยุบนีวัลบุคก็คือ ความตระหนี่ถี่เหนียวนะครับ
อืม
และก็วัลยุบ อันยุบแปลว่าในเรื่องของความขาดกลัวเป็นคนขี้ขลาดว่าง่ายว่าง่ายๆนะครับ
อืม
วากอลาบะติดไดนีนะครับและเป็นหนี้สินล้นพ้นตัว วะกอฮลิรยานนะครับและก็ถูกกดขี่ข่มเหงจากคนที่มีอำนาจนี่คือดุอานะครับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ขอได้ขอและก็สอนท่านอบูอุมามะห์นะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮุให้ขอ
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ท่านอบูอบูอุมามะห์เนี่ยก็นำไปปฏิบัตินะครับผ่านไปอีกไม่นานเนี่ย ก็ท่านนบีก็พบกับท่านอบูอุมามะห์แล้วก็ถาม ทักไถ่ถามท่านอบูอุมามะห์นะครับท่านอบูอุมามะห์ก็กล่าวนะครับว่ายารอซูลุลลอฮ์โอ้ท่านรอซูลของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉันได้นำดุอาที่ท่านนบีสอนเนี่ยไปปฏิบัติไปอ่านในตอนเช้าอ่านในตอนเย็นพี่น้องอ่านนะครับอ่านแล้วก็ ขอดุอาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีความเชื่อมั่นนะครับต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านอบูอุมามะห์กล่าวนะครับว่าหลังจากนั้นอีกไม่นานเนี่ยพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้ฉันมีความเข้มแข็งมีจิตใจที่เบิกบานและหนี้สินที่ เคยมีอยู่เนี่ยก็ ค่อยๆหายไปนะครับค่อยๆหมดไปนะครับด้วยกับการช่วยเหลือของพระองค์ เพราะฉะนั้น ภาวะซึมเศร้าก็เป็นภาวะหนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องกับจิตอาจจะเกิดขึ้นจากสาเหตุต่างๆเพราะฉะนั้นเรา ถ้ามีหมอนะครับมีแพทย์ที่เราเชื่อมั่นไว้ใจได้เราก็ไปหาหมอ
อืม
นะครับ รวมถึงในเรื่องของการทำในสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกนะครับให้พี่น้องเนี่ยอยู่กับอัลกุรอานให้พี่น้องอยู่กับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอายะกุรอานนะครับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวเอาไว้นะครับว่า
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
อาลาบิซิกริลลาฮิตัตมะอินนุลกุลูบ และด้วยการรำลึกถึงพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำให้หัวใจของท่านมีความสงบ
รำลึกถึงอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น